ลักษณะค่ะมีหลายรูปแบบ
ค่ะ
มีทั้งประเภทที่หนักโคม่าเลยอะไรเงี้ยก็มี หรือว่าปานกลางหรือว่าเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาต้องการทางเลือกใหม่ค่ะ
อืม
ที่เขารู้ว่าถ้าเขาทานยาต้านไวรัสอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ฤทธิ์ข้างเคียงหรือ side effect ระยะสั้นระยะยาวนี่เกิดขึ้นกับเขาแน่นะคะเพราะมันเกิดขึ้น
อืม
มีผลต่อตับนะคะต่อไตคนไข้ในระยะยาวเนี่ยก็เวลาเราเจาะเลือดตรวจหน้าที่ของตับนะจะมีการเปลี่ยนแปลงคนไข้ก็จะซีดและมีผลอะไรตามมามากมายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากมีทางเลือกใหม่ที่จะช่วยให้เขาได้ลดอาการข้างเคียงตรงนี้นะคะหรือทำให้เม็ดเลือดขาวเขาเพิ่มขึ้นนะคะเขาก็ย่อมเป็นทางเลือกที่เขาสนใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม แปลว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยคนไข้ เอช ไอ วี ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เข้าใจอะไรมากมายแต่อย่างนั้นที่เขาเข้าใจก็คือหมายความว่าเขารู้ว่าพลลบของเขาอันได้แก่เม็ดเลือดขาวเนี่ยไม่เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คือต่อให้เป็นตาสีตาสาจบป สี่ ป ห้า เรื่องนี้รู้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเราสามารถจะปลุกเม็ดเลือดขาวเขาให้ทำงานเพิ่ม
ค่ะ
การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเม็ดเลือดขาวเขาอันนี้เขาจะยอมรับ
เขาจะสนใจมากเพราะฉะนั้น อบอกได้เลยว่าถ้าคำทักทายที่จะทำให้คนไข้ เอช ไอ วี นะคะชื่นใจ ซี ดี โฟร์ เท่าไหร่คะอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าจะ
เออ
อ๋อเหรอ
ถามเขาทักทายนะตอนนี้ ซี ดี โฟร์ เท่าไหร่ละเงี้ยหรือเขาก็จะบอกด้วยความภูมิใจว่าขึ้นอุ้ยตอนนี้นะอะไรเงี้ยค่ะจะประมาณนี้คือ
ขึ้น เออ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 
อ๋อ
ทักทาย
เดี๋ยว
ทักทายอย่างนี้จะดีที่สุด
ต่ำสุดที่มันจะไม่อันตรายคือเท่าไหร่
เอ่อก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนจะสองร้อยเซลล์นะคะอาจารย์คือสองร้อยเซลล์คือปกติพันหนึ่งใช่ไหมคะแต่ถ้าต่ำกว่าสองร้อยถึงจะเริ่มยาต้านไวรัสในใน
ครับ
อืม
สมัยก่อนเพราะว่าบ้านเรามันยากจนเนาะอาจารย์เนาะถ้าเกิดต้องใช้งบประมาณแค่มัน
อ่าเพราะมันแพง
อ่า
แพงแต่ปัจจุบันนี้เลื่อนเป็นสามร้อยห้าสิบเพราะคนไข้
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ประท้วงค่ะอาจารย์คนไข้ประท้วงว่าจะให้ตายก่อนหรือยังไง
อ๋อ
จะให้มันแย่ก่อนหรือ
อ๋อทำไมให้ยาฉันช้าจัง
เออเออประมาณว่าให้ฉันตายงอมก่อนหรือไงถึงจะเริ่มใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการปรับขึ้นมาเป็นสามร้อยห้าสิบค่ะก็คือถ้าต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบก็ให้ยา
อ่า
เพราะฉะนั้นเธอเคยบอกอ๋อตอนนี้สี่ร้อยยี่สิบนี่โอ้โหภูมิใจเลย
ต้านไวรัส อะไรประมาณนี้
หรู
ใช่ไหม
โอ้ภูมิใจรู้แต่คนไข้ที่เคยนี่ศูนย์นะคะคนไข้ที่เคยเอ่อเคยศึกษาเนี่ยศูนย์เซลล์คือไม่เหลือแล้วก็มี
หรูหรูอืม
ว้าว
ค่ะ หนึ่งสอง
แล้วตอนนี้ยังอยู่ไหมคะ
เอ่อก็อยู่ค่ะด้วยด้วยยาต้านไวรัสที่ว่า
มัน
ครับ
เนี่ยค่ะ
อืมอืม
จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะเพิ่มขึ้นมา
อ๋อ
อืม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 
เรื่อยๆค่ะ
ครับ
ก็ศูนย์หรือหนึ่งหรือสองหรือเจ็ดอะไรเงี้ยค่ะบางคนก็เริ่มที่สองร้อยบางคนก็เริ่มที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ขึ้นอยู่ว่าณเวลานั้นเขาเริ่มที่เท่าไหร่บางคนก็มาช้าไปค่ะอาจารย์
ฮะ
มาช้าแบบชนิดที่ว่าเราช่วยไม่ทันจริงๆนะคะแล้วพอพอเราช่วยเขาก็ยาต้านมันมีฤทธิ์ข้างเคียงค่อนข้างแรงเขาก็เกิดฤทธิ์ข้างเคียงและเสียชีวิต
อ่า ครับ ครับ
อืม
อย่างนี้ก็มีนะคะแล้วก็มีมีรายหนึ่งที่ได้ได้มอบลูกให้อาจารย์กนิกานะคะก่อนที่
ครับครับ
อืม
เขาจะจากไปค่ะเขาก็บอกว่าขอขอมอบลูกให้อาจารย์ดูแลได้ไหมเราเรารู้ว่าเราอยู่อยู่ไม่นานแล้วอะไรนะคะ
อืม คือเขาเป็นพ่อที่แก่แล้ว
อ่า
เป็นเป็นผู้หญิงนะคะ
เอาเอาเป็นแม่ที่แก่แล้ว
ค่ะ
อ่าอ่า
แล้วทีนี้ก็ แล้วก็มีมีสามีคนใหม่ซึ่งไม่แน่ใจว่าถ้าเอาลูกสาวอยู่กับคุณพ่อซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยเนาะ
ครับ
จะปลอดภัยไหมนะคะ
ครับ
อืมอืม
เขาก็เลย มอบลูกให้แก่เราซึ่งตอนนั้นเรากำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ต่างประเทศนะคะ
ครับ
ก็จึงไม่สามารถที่จะดูแลได้ก็อธิบายให้เขาฟัง ก็เลยถามเขาว่าแล้วแล้วคิดว่าใครที่จะรักลูกเราหรือว่าช่วยดูแลลูกได้เขาก็บอกว่าคุณครูที่โรงเรียน
อืม
แล้วก็รีบติดต่อคุณครูโดยเร็ว
ฝากที่ครู